เรื่งราวมากมายที่เรานำมาเล่าให้ฟังที่จะทำให้คุณสุขสัน์แบ่งปันเรื่องดีๆสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันแสงอรุณการจันทร์นรัฐและรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะวันนี้เราจะเริ่มเรื่องใหม่ค่ะชื่อสืบสารปณิธานธรรมซึ่งก็จะเป็นชีวประวัติพระเถราจารย์สิงหวินนะคะในคำนำท่านก็ได้เขียนเอาไว้บอกว่าประทีปศาสตรส่องสหัสโลกธาตุสืบเนื่องทุกๆุดวงเดินผ่านชีวิตมาร่วมเจปี อาตมาก็ยังคงเป็นพระภิกษุรูปหนึ่งที่ยึดถือการเผยแผ่ธรรมเป็นอาชีพสร้างประโยชน์สุขเหล่าเวนายสัตว์เป็นภารกิจไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรอย่างนึกปลื้มใจที่ตนเองสามารถน้อมรับพระพุทธคุณและมีบุญวาสนาได้รับความเอาใจใส่จากเวนายสัตว์ช่วยให้ภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ออกบวชบรรลุได้ดังหมาย ไม่กี่ปีมานี้ได้รับความเอาใจใส่จากเพื่อนนักเขียนหลายท่านมีบทความและหนังสือจำนวนไม่น้อยที่เขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของอาตมาพิมพ์ออกมาเรื่อยๆในจำนวนนี้มีทั้งที่ชมเชยสนับสนุนและที่ตำหนิวิพากวิจารณ์อาตมาไม่เคยเอามาใส่ใจไม่ว่าจะเกิดจากความหวังดีหรือไม่มีเจตนาก็ดี ล้วนถือว่าเป็นข้อมูลในการสะท้อนการศึกษาปฏิบัติธรรมและการวางตนของอาตมาทั้งสิ้นหลายปีก่อนมีโอกาสได้รู้จักกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งของสำนักพิมพ์เทียนเซียเหินว่าถูกชะตากันมากภายใต้การนำของอาจารย์เกาซีจินบรรณาธิการพวกเขามีจิตใจที่กระตือรือรน้น มีอุดมการประกอบกับจรรยาบรรณอันสูงส่งและความสามารถในระดับมืออาชีพเป็นภาพที่ประทับใจอัตมามากดังนั้นเมื่อทางเทียนเซี่ยเฟินฟ่าบอกว่าอยากจะเขียนประวัติของอัตมาพิมพ์ออกเผยแพร่อัตมาจึงเห็นชอบด้วยความยินดีคุณฝูจืออิงผู้รับหน้าที่บรรณาธิการในการเขียนประวัติของอาตมา หลังจากได้ร่วมงานกับเธอมาร่วม2ปีอาตมายิ่งมั่นใจยิ่งขึ้นว่าเลือกไม่ผิดคนเธอมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ไม่เสียซึ่งความเป็นตัวของตัวเองในการคิดวิเคราะห์กระตือรือร้อนแต่ไม่ถามรุกไล่จนอึดอัดมีความแยบคายในการโน้มนำให้อัตมาเล่าย้อนถึงประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานอกจากนี้ด้านการรวบรวมข้อมูลศึกษาวิเคราะห์ มีการทำการบ้านดีมากตอนแรกที่รับต้นฉบับมาอ่านพบว่าเธอมีความสามารถในการจับอุปนิสัยความคิดจิตวิญญาณอันเป็นคุณสมบัติพิเศษของอาตมาได้ดีพร้อมทั้งสื่อออกมาด้วยภาษาที่สดใสไหลลื่นความจริงด่านของอาตมานั้นผ่านไม่ยากที่ยากคือบรรดาลูกศิษย์รุ่นใหญ่ในโฟกวงสันของอาตมาแต่เมื่อได้อ่านแล้ว ต่างยอมรับโดยทั่วกันบนสายทานประวัติศาสตร์รอยเท้าที่แต่ละคนทิ้งไว้อาจจะเรือนรางไม่ชัดเจนการที่อาตมายินดีนำชีวิตการทำงานความคิดความศรัทธาความรู้สึกนึกคิดสิ่งที่พบที่เห็นนำเสนอต่อท่านผู้อ่านตามสภาพความเป็นจริงโดยไม่มีการปรุงแต่ง ทั้งนี้ไม่เพียงหวังว่าจะเป็นแนวทางให้แก่พุทธศาสนิกชนผู้ศึกษาพระพุทธศาสนาและปฏิบัติธรรมแต่ยังอยากมอบแนวความคิดประสบการณ์ชีวิตของอาตมาที่ให้แก่ผู้คนในสังคมเพื่อเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันร่วมกันดับความแก่งแย่งวุ่นวายของกิเลสมนุษย์ลงช่วยจุดสว่างประทีปใจในหมู่ชน สร้างความสมัครสมานน่ายินดีขึ้นในดินแดนสุขาวดีแห่งโลกมนุษย์ขอขอบคุณเทียนเซียเหิหว่าและคุณฝูจืออิงที่ได้ลงแรงให้กับหนังสือเล่มนี้สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรยัยจงอำนวยอวยพรให้ผู้อ่านทุกท่านจงมีแต่ความสุขก,กายสบายใจมีสวัสดิชัยยมงคลสมปรารถนาทุกประการเทิน ธันวาคมปี1994ณธรรมสถานไต้หวันสิงหวินนี่ก็เป็นคำนำของหนังสือเล่มนี้ซึ่งท่านพระเถรจาจารย์สิงหวินท่านเขียนเมื่อปีคริสต์ศักราช1994นะคะในขณะนั้นท่านบอกว่าท่านผ่านชีวิตมาร่วม70ปีแต่ในปัจจุบันนี้ปีคริสต์ศักราช2012ท่านอายุ87ปีแล้วค่ะ แล้วก็ยังคงมีความมุ่งมั่นในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างแน่วแน่และมั่นคงซึ่งก็เชิญชวนว่าคุณผู้ฟังมาศึกษาประวัติของท่านกันนะคะ สืบสารปณิธานธรรมชีวประวัติคณาจารย์สิงหวินผู้แต่งฝูจืออิงผู้แปลอาจารย์อุสาลโลหะจรูลผู้ตรวจทานภิกษุณีอัมพิกาอักคชินญานจัดพิมพ์โดยมูลนิธิส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่อสังคมในพระสังฆราชูประธรรม บทที่หนึ่งบุญวาสนาที่ทำไว้เมื่อชาติปางก่อนตอนที่หนึ่งเสียงทารกร้องดังกังวานเหล่าพุทธโมทนาในต้นฤดูใบไม้ผลิดเดือนมีนาคมหมู่ผีเสื้อบยบินดอกท้อดอกหลีแข่งกันบานสะพรัง่งแต่งแต้มความสดใสให้กับดินแดนกังหนำ้ำจากหนานจริงหรือนานกิงนครหลวงเก่า ดินแดนอันเป็นที่รวมพลคนเก่งนั่งรถไฟไปสามชั่วโมงก็เข้าเขตเมืองหยางโจวเมืองหยางโจวมีชื่อเสียงมาแต่โบราณย้อนกลับไปถึงยุคต้าวีสยบแม่น้ำเหลืองในสมัยราชวงศ์สังที่นี่เคยเป็นแคว้น,วนหนึ่งในก้าแคว้นของประเทศจีนโบราณลุถึงยุคสมัยพระเจ้าสุยหยางตี้ขุดแม่น้ำต้าวินเหอเพื่อการคมนาคม ที่นี่จึงกลายเป็นเส้นทางสำคัญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมระหว่างภาคเหนือและภาคใต้เมืองอย่างโจตั้งอยู่บนแม่น้ำฉังเจียงหรือแยงซีเกียงมีวิวทิวทัศน์งดงามจึงเป็นที่ดึงดูดเหล่านักกวีให้แวะเวียนผ่านมาเยี่ยมชมนับแต่โบราณมาจากระพัฒดเฉียนหลงแห่งราชวงศ์ชิงล่องใต้ลงมาถึงหครั้ง เพราะหลงไหลในความสุนทรีแห่งดินแดนกังหนำนี้มหากวีหลีไปเมื่อครั้งส่งสหายเมืองห้าหยานไปกวางหลิงได้เขียนบทกวีพันนาว่าเพื่อนเก่าอำลาหอกระเรียนเหลืองจากทิศตะวันตกล่องไปเมืองหยางโจเดือนสามกลางหมอกดอกไม้ใบเรือโดดเดี่ยวไกลลิบหายไปสุดฟ้าคราม เห็นแต่แม่น้ำฉังเจียงที่ไหลสู่ขอบฟ้าบทกวีนี้มีเชิงอัดบอกว่าสมเด็จพระเทพรัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชนิพนธ์แปลบทกวีจีนในหนังสือที่ชื่อว่ายกสายไร่คำพิมพ์ครั้งที่สกรุงเทพมหานครบริษัทนานมีบุ๊กจำกัด2542หน้า45 จึงเห็นได้ว่าความงามของเมืองหยางโจนั้นไม่ธรรมดาเลยนับตั้งแต่จีนแผ่นดินใหญ่ปฏิรูปการปกครองและเปิดประเทศโดยความเอาใจใส่ของพระท่านประธานาธิบดีเจียงเจิ้หมินผู้ซึ่งเป็นชาวเมืองหยางโจหลายปีมานี้เมืองหยางโจจึงได้มีการพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วออกจากเมืองหยางโจนั่งรถไฟไปราว40นาที ็ถึงอำเภอที่สงบเงียบแห่งหนึ่งมีชื่อว่าเจียงตูเดิมที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อแต่อย่างใดอีกทั้งไม่ใช่เส้นทางคมนาคมสายสำคัญแต่เป็นเพราะที่นี่ได้เลี้ยงดูบุคคลสำคัญในวงการาศาสนาท่านหนึ่งผู้ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันในระดับสากลดินแดนแห่งคนเก่งนี้จึงได้ถูกเปิดเผยออกมา ที่นี่คือบ้านเกิดของท่านเจ้าพระคุณสิงหวินประถมเจ้าอาวาสแห่งวัดโฟกวงซันนั่นเองเป็นบ้านที่ก่อด้วยกระเบื้องสีเขียวใกล้กับวัดเซียนวีทางด้านทิศตะวันตกในวันที่22เดือน7ตามปฏิทินจันทรคติปี1927ในบ้านสกุลลีที่เปิดเป็นร้านขายทูบเทียนได้ให้กำเนิดทารกน้อย ส่งเสียงร้องดังกังวานใสทารกนี้คือผู้สืบสกุลคนที่สองของบ้านซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีบุตรแล้วสองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งที่ต่างจากพี่ชายพี่สาวก็คือเด็กชายที่มีชื่อว่ากัวเซินคนนี้ยังไม่ทันตกฟากก็มีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นต่างๆนานา,นาแม่เท่าหลิววี่อิงปีนี้อายุเกปี ยังมีสุขภาพแข็งแรงความทรงจำเป็นเลิศถึงปัจจุบันนี้ยังคงจำเหตุการณ์ในปีนั้นได้อย่างชัดเจนก่อนที่ฉันจะคลอดอาจารย์ของพวกเธอนั้นเคยฝันเห็นชายร่างทองมารือค้นหาของที่หน้าเตียงฉันไม่พูดไม่จ้าอะไรฉันก็ถามไปว่านี่คุณกำลังหาอะไรชายชาราผมขาวที่อยู่ข้างๆก็พูดขึ้นว่า เขากำลังหารวงข้าวโอ้ยใต้เตียงฉันนะ่มีแต่ฟางแห้งจะมีรวงข้าวได้ยังไงเพิ่งพูดจบชายร่างทองก็ดึงเอารวงข้าวออกมากำหนึงจริงๆชายชาราผมขาวกล่าวต่อไปว่าข้าวรวงนี้สามารถออกผลได้เรื่องแปลกยังมีตามมาอีก ตอนที่เด็กทารกตัวอ้วนคลอดออกมานั้นใบหน้าซีกหนึ่งเป็นสีแดงอีกซีกเป็นสีขาวที่ร่องใต้จมูกมีแนวสีแดงเล็กๆสองแนวนี่ที่บ้านของหลี่เฉิงเป่าคลอดทารกประลาดเสียงร่ำหรือนี้กระจายไปทั่วทั้งบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อไม่ให้เพื่อนบ้านญาติมิตรตกอก,อกตกใจ มารดาต้องใช้เชือกผูกเด็กคนนี้ไว้ในบ้านดีที่รอยประหลาดบนใบหน้าค่อยๆลบเลือนไปเมื่อท่านอายุได้สองสามขวบเกี่ยวกับเรื่องเล่าที่แฝงปาฏิหาริเหล่านี้ตัวท่านเจ้าพระคุณสิงหวินเองไม่มีความทรงจำอยู่เลยแต่เมื่อเห็นมารดาเล่าอย่างตื่นเต้นสนุกสนานท่านจึงได้แต่ทำหน้าที่ของผู้เป็นบุตรโดยนั่งฟังอยู่ข้างๆด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เวลามีคนนำมาเล่าสู่กันฟังท่านไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจการเวลาผ่านไปเกือบค้อนศตวรรษบัดนี้บ้านหลังเก่าที่เมืองเจียงตูได้มีการซ่อมแซมให้กว้างขวางสบายตาขึ้นเป็นบ้านชั้นเดียวมีห้องใต้ดินอีกหลังที่ติดกับลานซักล้างกัวหมินน้องชายของท่านและครอบครัวพักอาศัยอยู่เดินต่อไปเรื่อย ถึงสะพานลี่หมินซึ่งอยู่แถวแถววัดเซียนนี่มองลงไปในลำน้ำขุดที่มีตะกอนคุนย้อนนึกถึงความทรงจำของแม่เท่าราวกับว่าท่านมีลางสังหรณ์แต่แรกแล้วว่าบุตรชายคนนี้จะมีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ธรรมดาสมัยนั้นน่ะของใช้ในบ้านต้องอาศัยเรือข้ามฟากไปซื้อจากฝั่งตรงข้าม ช่วงสงครามต่อต้านญี่ปุ่นไม่มีใครยอมเสี่ยงชีวิตพายเรือส่งคนข้ามฝากเพื่อแลกกับเงินไม่กี่สตังค์ตอนนั้นอาจารย์ของพวกเธออายุสิบขวบถอดเสื้อออกโภกไว้บนศีรษะเสร็จก็ลุยลงน้ำเลยน้ำในแม่น้ำเชี่ยวมากน้อยคนนักที่จะกล้าลงไปไว่ายน้ำแต่ทุกครั้ง อาจารย์ของพวกเธอก็สามารถซื้อของที่ทางบ้านต้องการกลับมาได้ทุกคนต่างพูดกันว่าเจ้าคนรองเนี่ยไม่ธรรมดาดอกผลต้นหลีของสกุลหลีในอนาคตจะสุกปลังก็ต้องจับตาดูที่ผลนี้และ ภายในจิตใจของท่านเจ้าพระคุณสิงหวินแล้วเรื่องวีลกรรมต่างๆเหล่านั้นไม่มีอะไรน่าจดจำเท่ากับเรื่องของคุณยายแท้หวังผู้ไม่รู้หนังสือแต่สามารถสวดท่องคำพีวัชรสูตรได้คล่องปลอรับประทานมังสวิรัตเป็นเวลาค่อนสัตวตรรษท่านผู้นี้ต่างหากคือความทรงจำในวัยเด็กที่ไม่อาจลืมเลือนได้หลายปีก่อน ครั้งหนึ่งในงานสัมมนาพุทธศาสตร์ท่านเจ้าพระคุณสิงหวินได้เล่าถึงคุณยายของท่านรวมถึงเรื่องของตัวท่านเองเมื่อตอนอายุ3ามสี่ขวบเริ่มรู้ความก็ได้รับการอบรมกล่อมเกลาจากาศาสนาคุณยายของอาตมาเริ่มรับประทานมังสวิรัตตั้งแต่อายุ18ปีทุกวันท่านจะตื่นแต่เช้าขึ้นมาสวดมนต์ทำวัด เดิมท่านไม่รู้หนังสือซักตัวแต่สามารถสวดท่องคำพีอวตังสกะสูตรวัชระสูตรเป็นต้นอาตมากับพี่สาวได้รับอิทธิพลจากคุณยายแต่เล็กอายุ3ามสี่ขวบก็จะแข่งกันถือศีลกินเจตอนนั้นยังเด็กไม่รู้เรื่องอะไรไม่เข้าใจถึงเหตุผลของการให้ความสำคัญกับการรับประทานมังสวิรัตของพุทธศาสนาจีน แต่ทำไปเพียงเพื่อเอาใจคุณยายเท่านั้นวัยเด็กอาตมาพักอยู่กับคุณยายท่านจะตื่นขึ้นเจริญสมาธิตอนเที่ยงคืนทุกวันนั่งขัดสมาธิเพชรพักไหลผ่อนล,ลมหายใจเวลานั่งสมาธิจะมีเสียงดังโครมครามเหมือนคลื่นซัดในมหาสมุทรดังออกมาจากช่องท้องของท่านแม้จะอยู่ในวัยเด็กที่นอนอุตุขี้เศร้า แต่ก็มักจะถูกเสียงนี้รบกวนจนตื่นจึงถามท่านว่าเสียงในท้องของยายทำไมจึงดังเช่นนี้คุณยายตอบว่านี่คือกังฟูเป็นผลที่ได้จากการฝึกเป็นเพราะความศรัทธาต่อศาสนาของคุณยายทำให้หลานชายตัวน้อยมักติดสอยห้อยตามพี่สาวกับคุณยายไปไหว้พระที่วัดแถวละแวกบ้าน ทุกครั้งที่ไปไหว้พระที่วัดคุณยายจะไม่ลืมที่จะเก็บอาหารก้นบาทกลับมาบ้านให้หลานรับประทานจึงเท่ากับท่านได้ผูกบุญวาสนากับพระพุทธศาสนาตั้งแต่เล็กเพราะได้รับอิทธิพลจากคุณยายจึงมีบางโอกาสที่ทางบ้านมีการทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์ช่วงบ้านเมืองเกิดภัยสงครามความระสำมระสายเกิดขึ้นทุกหย่อมยญาในภาวะเช่นนั้น การได้เห็นผู้ครองผ้าเหลืองกิริยาสงบสำรวมได้รับความยกย่องจากชาวบ้านทำให้ความรู้สึกภายในจิตใจของเด็กเล็กๆเ,เช่นท่านเกิดความคิดว่าเป็นพระสงฆ์นี่ดีนะคุณยายเป็นคนที่ขยันมัธยัติอบอ้อมอารีท่านจึงเป็นผู้ที่ท่านเจ้าพระคุณสิงหวินเคารพยกย่องและรำลึกถึงมากที่สุดในชีวิตของท่าน หลังจากที่ออกบวชปีที่ท่านอายุย่างเข้ายี่สิบปีเคยกลับไปเยี่ยมญาติที่บ้านได้นั่งคุยสารทุกสุขดิบกับคุณยายที่ใต้ร่มไม้ใหญ่คุณยายได้ฝากฝังเรื่องการจัดการงานศพของท่านขณะที่ในมือยังคงทำงานเย็บปักถักร้อยไปโดยหวังว่าหลานชายผู้ออกบวชคนนี้จะเป็นผู้ดูแลจัดการให้โชคไม่ดีเลย สองปีต่อมาประเทศจีนเกิดการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ครั้งนั้นจึงเป็นการพบกันเป็นครั้งสุดท้ายของยายหลานคู่นี้ตอนที่คุณยายสิ้นใจท่านเจ้าพระคุณสิงห์วินอยู่ที่ไต้หวันข่าวคราวถูกตัดขาดไม่สามารถจัดการงานศพตามที่ได้รับปากกับคุณยายไว้ได้ความที่มีความผูกพันอย่างลึกซึ้งกับคุณยาย ทำให้ท่านรู้สึกเสียใจเสมอเมื่อคิดถึงเรื่องนี้สิบกว่าปีมานี้ท่านมักส่งเงินไปให้น้าชายทั้งสามคนที่บ้านเกิดเสมอเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูขณะเดียวกันก็ถือเป็นการตอบแทนพระคุณคุณยายด้วย แม้ว่าจะไม่ได้เกิดในตระกูลที่มั่งคั่งแต่ท่านเจ้าพระคุณสิงหวินยังนึกขอบคุณบิดาที่ได้ถ่ายทอดความเป็นคนซื่อสัตย์รักสงบส่วนมารดาได้ให้อุปนิสัยที่อาจหารเด็ดเดี่ยวรักคุณธรรมบวกกับความเมตตาอารีของคุณยายเป็นสิ่งหล่อล้อมให้ชีวิตท่านไม่เคยประสบกับความอับจนหนทาง ในระหว่างพี่น้องท่านเจ้าพระคุณสิงหวินจะสนิทสนมใกล้ชิดเป็นพิเศษกับสู้หัวพี่สาวคนโตที่มีอายุแก่กว่าท่านสามปีแม้ว่าต้องแยกจากกัน40กว่าปีแล้วหลายปีมานี้ถึงจะได้พบกันบ้างก็เพียงนานๆครั้งแต่เมื่อพูดถึงเรื่องต่างๆในวัยเด็กน้ำเสียงที่เล่าขานนั้นสามารถสัมผัสได้ถึงความผูกพันรักใคร่อันบริสุทธิ ของพี่สาวที่มีต่อน้องชายคนนี้เขาไม่อยเหมือนเด็กคนอื่นๆทั่วไปตั้งแต่เล็กแล้วในความทรงจําของพี่สาวจําได้ว่าน้องชายไม่เคยทะเลาะวิวาทกับเพื่อนๆเลยตอนอายุสามขวบเศษยังไม่มีแรงจะยกกระป๋องทอ็อฟฟี่ก็ใช้วิธีลากถูลู่ถูก,กังไปที่ลานบ้านร้องชวนเด็กๆเ,เพื่อนบ้านมากินทอฟฟี่กัน ชาวบ้านต่างพากันหัวเราะว่าบ้านสกุลหลีเลี้ยงลูกซื่อบื้อไว้คนเที่ยวเอาของแจกชาวบ้านเล่าถึงเรื่องราวเกรดเล็กเกรดน้อยในวัยเด็กของน้องชายพี่สาวเริ่มรู้สึกถึงแววแห่งพุทธะปรากฏแก่น้องชายตั้งแต่วัยเด็กการออกบวชจึงเป็นเพราะบุญบรารมีที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อนตอนอายุห้าขวบ น้องชายซึ่งปกติเป็นคนรักสัตว์ได้เห็นลูกไก่ฝูงหนึ่งถูกฝนสาดจนตัวเปียกบอลยืนเบียดเสียดกันเนื้อตัวสันเทาจึงได้ช่วยกันอุ้มพวกมันไปผิงไฟที่หน้าเตาถ่านมีอยู่ตัวหนึ่งตกใจวิ่งหนีหลุดเข้าไปในเตาถ่านต้องรีบช่วยชีวิตออกมาจะงอยปากล่างของมันถูกไฟไหม้ไปครึ่ง เด็กชายจึงให้ความดูแลเอาใจใส่ต่อลูกไก่ตัวนั้นเป็นพิเศษด้วยเกรงว่ามันจะจิกกินเม็ดข้าวไม่ได้เพราะไม่มีจะงอยปากจึงได้ขุดหลุมเล็กๆบนดินเทเข้าวสารลงไปในหลุมที่ขุดให้มันกินต่อมาเจ้าลูกไก่ตัวนี้โตขึ้นแข็งแรงจนสามารถวางไข่ได้อีกเรื่องที่พี่สาวจำได้แม่นยำคือกลางดึกของคืนอันหนาวเหน็บ ในปลายปีทุกคนล้อมวงนั่งฟังนิทานข้างกองไฟผู้เท่าเล่าถึงความทุกข์ยากของชีวิตตัวเอกของเรื่องคือคุณตาหนวดเคราสีขาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึกมีชีวิตที่ยากจนทั้งยังป่วยไข้หิวโซนิทานเล่ายังไม่ทันจบน้องชายหายไปแล้วที่แท้แอบไปนั่งร้องไห้อยู่ใต้โต๊ะ ด้วยความสงสารคุณตาผู้เท่าบอกว่านิทานเป็นเรื่องแต่งขึ้นเขาก็ไม่เชื่อข้าวเย็นก็ไม่กินคนในบ้านทนการรบเร้าไม่ไหวเลยต้องพาเขาไปบ้านคุณตาตัวเองเอาข้าวไปส่งให้คุณตาเสร็จแล้วเขาถึงยอมวางใจกลับบ้านเมื่อปีกลายพอรู้ว่าน้องชายจะกลับมาเยี่ยมบ้านสู้หัวพี่สาวคนโต ได้พาลูกชายสองหญิงหนึ่งจากบ้านสามีที่เมืองหลิวโจมนทนกวางซีนั่งรถไฟชั้นสามนาน48ชั่วโมงเพื่อมารวมญาติกันที่เมืองหนานจิงนั่งอยู่ห้องโถงในบ้านใหม่ที่น้องชายปลูกให้มารดาพักผ่อนยามชชราพี่สาวที่ถ่อมตนว่าเป็นหญิงบ้านนอกแต่ภายใต้ริ้วรอยบนใบหน้า ยังคงเขาความหมดจดงดงามเมื่อครั้งเป็นสาวรุ่นได้ดีนางเคยไปวัดสีไหลที่อเมริกาไปเยี่ยมชมวัดฟโฟกวงสันมาแล้วแม้จะรู้ว่าปัดนี้น้องชายคือบุคคลสำคัญคนหนึ่งแต่ภายในส่วนลึกแห่งความทรงจำของนางยังคงฝังแน่นด้วยภาพของน้องรองที่ผิวขาวอ้วนท้วนน่ารักเวลายิ้มจะมีลักยิ้มแก้มบุ๋มสองข้าง ทางทิศเหนือของเมืองซูโจที่สกุลหลี่ไปตั้งหลักปักฐานอยู่นั้นเป็นถิ่นที่มีสภาพเศรษฐกิจยากจนมีจำนวนไม่น้อยที่มีบ้านช่องซุดโสมชนิดที่สายลมแทนไม่กวาดแสงจันทร์แทนประทีปโดยทั่วไปเลี้ยงชีพด้วยการใช้แรงงานการศึกษาจำกัดอยู่เพียงลูกหลานผู้มีอันจะกินไม่กี่คนบ้านของท่านเจ้าพระคุณสิงหวินพอจัดได้ว่าเป็นครอบครัวชนชั้นกลาง แต่ก็ยังไม่มีเงินมากพอที่จะส่งลูกเข้าโรงเรียนในระบบได้ตอนอายุแปดขวบก่อนเข้าเรียนหนังสือกับครูตามบ้านครูคนแรกผู้จุดประกายสติปัญญาความรู้ให้แก่ท่านจึงเป็นมารดาผู้ไม่รู้หนังสือของท่านนั่นเองเมื่อวัยสาวมารดาของท่านมีสุขภาพไม่แข็งแรงเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเป็นประจำ ลูกชายคนรองผู้กระตันยูนึกอยากช่วยให้แม่ได้คลายทุกข์จึงมักนั่งอยู่ข้างเตียงอ่านหนังสือตำนานพื้นบ้านเมืองหยางโจให้ท่านฟังเสมอเนื้อหาส่วนใหญ่เกี่ยวกับความกล้าหาญอิทธิฤทธิอภินิหารตำนานอิงประวัติศาสตร์เขียนเป็นสโลกด้วยตัวอักษรจีนเจตัวต่อหนึ่งประโยคถ้าอ่านออกเสียงผิดมารดาก็จะแก้ไขให้ วันเดือนผ่านไปทําให้ท่านรู้จักตัวหนังสือมากขึ้นบ่มเพาะนิสัยเป็นคนรักการอ่านอีกทั้งยังเป็นการสร้างทัศนคติความกตัญยูรู้คุณแม้เวลาจะผ่านไปนานนับสิบปีตัวละครร้อยแปดคนที่มีบุคลิกโดดเด่นเฉพาะตัวในนิยายเรื่องผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซันหรือสองกัง ท่านยังท่องจำได้อย่างแม่นยำหลังจากเข้าเรียนหนังสือที่เปิดสอนตามบ้านแล้วเนื่องจากในท้องที่มักมีโจรผู้ร้ายออกปล้นตามมาด้วยการหนีภัยสงครามญี่ปุ่นในช่วงเวลาสองสาปีที่เรียนเรียนหยุดหยุดได้ท่องจำตำราของของจื้อเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตหลักคุณธรรมจริยธรรมไม่คาดคิดว่าความรู้ที่ได้เล่าเรียนเหล่านี้ จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำงานด้านการศึกษาของท่านในปัจจุบันถ้าจะกล่าวกันจริงๆแล้วในชีวิตของท่านเจ้าพระคุณสิงหวินไม่เคยเข้ารับการศึกษาอย่างเป็นระบบในโรงเรียนเลยไม่เคยได้รับใบประกาศนียบัตรแม้สักใบเดียวทว่าหลายสิบปีมานี้ใบปริญญาที่มอบจากมือของท่านมีไม่รู้เท่าไหร่แม้ท่านจะไม่เคยเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย แต่มหาวิทยาลัยซีไหลมหาวิทยาลัยโฟกวงล้วนก่อตั้งขึ้นจากการนำของท่านจนท่านได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยบูรพาในลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาศิษยานุสิ์ของท่านเป็นกลุ่มบุคคลที่มีระดับความรู้โดยเฉลีย่ยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาจีนมีจำนวนไม่น้อยที่จบจากมหาวิทยาลัยฮาร์เวิด มหาวิทยาลัยเบิร์ลลีย์บุคลากรชั้นหัวกะทิเหล่านี้ส่วนใหญ่ออกบวชในสำนักท่านเจ้าพระคุณต่างเรียกขานท่านด้วยความเคารพรักว่าพระอาจารย์ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่อาศัยความขยันหมั่นเพียรของท่านเจ้าพระคุณเองในการเอาชนะชะตากรรมความไม่รู้หนังสือของชาวซูเปย่ยดินแดนแห่งความยากไร้ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของชีวิตท่านพระเถระจารย์สิงหวินนะคะผู้ที่ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกค่ะวันนี้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆหมดลงแล้วคุณผู้ฟังติดตามในตอนต่อไปนะคะดิฉันแสงอรุณการจนรัตต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขก,กายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ